สวัสดีครับเรามาต่อกันอีกคลิปครับก็คือตัวสกู๊ปปี้ไอนั่นเองนะฮะผมพามาดูเจ้าตัวท็อปเลยก็คือตัวสกู๊ปปี้ไอขับ twelve นั่นเองนะครับมาด้วยสีแดงนะครับสวยงาม นะครับจะมีทั้งหมดสี่สีเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะฮะว่ามีสีอะไรกันบ้างแต่เบื้องต้นเรามาดูในส่วนของความเปลี่ยนแปลงของรถรุ่นนี้แล้วกันนะครับในส่วนของสกู๊ปปี้สีแดงคันนี้นะฮะ จะออกมาในแนวแบบสีอมชมพูนิดนึงนะครับแต่ถามว่าสีเหมือนกันไหมกับตัวก่อนหน้าที่เป็นสีแดงนะครับเป็นสีเดียวกันนะฮะเป็นสีแดงด้านนั่นเองแต่เพียงแต่ว่าในส่วนของสีบังลมด้านในก็จะเปลี่ยนไปก็คือตัวนี้นะครับในตัวปี สองพันยี่สิบสาม มันจะเป็นสีสีเทาถ้าเกิดเป็นตัวก่อนหน้าจะเป็นสีแดงล้วนเลยนะครับแล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นสีดำแต่เพิ่นว่าเป็นตัวปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเขาก็เลยใส่สีเทาเข้ามาให้นะครับเป็นการเปลี่ยนสีนั่นเองไม่มีอะไรเพิ่มเติมฮะนอกจากสีนะครับในส่วนของตัวด้านท้ายเนี่ยสิ่งที่จะดูได้เตะตาเหลือเกินแล้วก็สาวๆก็จะชอบหน่อยนะฮะเด็กๆก็จะชอบนิดนึงก็คือในส่วนของที่เป็นลายสีชมพูหน่อยนะครับแล้วก็คำว่าสกู๊ปปี้ไอนะฮะแต่ไอไม่มีนะฮะติดปากเหลือเกินนะฮะคำว่าไอคำว่าสกู๊ปปี้เนี่ยนะครับจะเป็นตัวโครเมียมนะครับที่ต่างจากรุ่นอื่นเลยก็คือขอบเนี่ยจะเป็นขอบสีชมพูครับ นะฮะจะดูมีมิตินิดนึงแล้วก็สวยงาม อ่าแต่สิ่งที่นะครับ ไม่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยก็คือในส่วนของตัวคันสตาร์ทฮะก็ยังไม่มีเหมือนเดิมนะครับในส่วนของรุ่นขับ twelve นะครับทำไมรุ่นนี้นะครับ ถึงได้ราคาที่แพงกว่ารุ่นอื่นนะครับหรือเขาเรียกว่าตัวท็อปนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือส่วนของรุ่นนี้ก็คือจะมีในส่วนของรีโมทมาให้เขาเรียกว่า keyless นะครับในการเปิดปิดสัญญาณแล้วก็ใช้งานแล้วมีการขโมยในตัวด้วยนะครับรุ่นนี้ในสกู๊ปปี้จะเป็นรุ่นเดียวเขาเรียกว่าตัวท็อปนะฮะหรือว่ารุ่นขับ twelve นั่นเองนะฮะที่มีครบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรีโมทนะครับเปิดสัญญาณกันขโมยนะครับหรือว่าการเปิดสัญญาณเชื่อมต่อกับกุญแจนะฮะคือหรือระบบตรงนี้นะครับเพื่อใช้งาน นะครับหรือว่าเลิกใช้งานปิดสัญญาณให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเดิมทีแล้วตัวรองรองท็อปแล้วก็ตัวสุดท้ายนะฮะตัว สุดท้ายที่เป็นตัวซี่ลวดเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของกุญแจเสียบธรรมดาพอเป็นตัวนี้ก็คือเป็นตัวท็อปเลยมันก็จะเป็นในส่วนของรีโมทนะครับ สีเป็นสีด้านนะครับสีสวยงามนะฮะ อย่างที่เคยแจ้งนะคลิปก่อนหน้าก็คือในส่วนของรหัสเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของตัว P ดำท้ายคือ ซี บี ที พี นะฮะ ซี บี ที พี นะครับก็คือตัวนี้ฮะ ซี บี ที พี ตัวนี้คือรหัสของรถรุ่นนี้นะครับลงท้ายด้วย P คือตัวปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ โอเค ในส่วนของตัวที่เก็บของนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Type A อย่างที่เคยแจ้งนะฮะคลิปก่อนๆยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นคงสไตล์คงเดิมของสกู๊ปปี้ไอเพียงแต่ว่าสีเสือเปลี่ยนใหม่นะครับเฉดสีเปลี่ยนนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดสีด้านในก็เปลี่ยนเหมือนทำเป็นแบบ two-tone หน่อยนะครับให้ดูมิติและดูสวยงามเพิ่มขึ้นนะครับถามว่าสีนี้สวยไหมสวยนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้รถมาครบก่อนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครบสีเลยก็ถือว่าสวยงามตามสไตล์สกู๊ปปี้นะครับ ระบบไฟเป็น แอล อี ดี ไฟหน้านะฮะไฟเลี้ยวก็เป็นไฟที่สามารถ service ได้ระบบเบรกนะฮะก็จะเป็นยึดเบรกหน้า dump เบรกหลังเป็นระบบ combine brake เช่นเคยถามว่าบางคนสงสัยว่า combine brake คืออะไรนะครับเวลาโดยปกติแล้วเนี่ย combine brake เขาเรียกว่าเป็นตัวกระจายแรงเบรกโดยการบีบเบรกข้างซ้ายเนี่ยถ้าปกติแล้วจะเป็นเบรกหลังอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถออโต้ของ automatic ของ Honda เนี่ยเวลาเราบีบเบรกข้างซ้ายปุ๊บเนี่ยเบรกหน้าทำงานด้วยนะครับ ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเบรกหลังใช้งานประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เบรกหน้าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเวลาเราใช้งานเบรกข้างซ้ายนะครับเพราะบุคคลทั่วไปเนี่ยบางทีเขาไม่ทราบว่าเบรกที่ดีที่สุดก็คือเบรกหน้าแต่ถ้าเกิดว่าใช้ไม่เป็นเนี่ยจะเป็นเบรกที่อันตรายที่สุดเช่นเดียวกันนะคนทั่วไปก็เลยกลัวที่จะใช้เบรกหน้านั่นเองทาง Honda ก็เลยทำให้เป็นระบบ combine brake นั่นเองถ้าเกิดว่าใครขับรถตัวนี้ไม่ต้องกลัวฮะ ใช้เบรก ข้างซ้ายนี่ก็พอแล้วนะถือว่าใช้ได้ นะครับ สีสวยงามนะฮะ ตามสไตล์สกู๊ปปี้ถือว่าเป็นตัวปี สองพันยี่สิบสาม โดยแท้นะครับใครที่สนใจนะฮะอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้นะครับคือลิงก์ไลน์ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วก็เบอร์โทรศัพท์สามารถติดต่อได้ดูเป็นรุ่นไหนก็ได้ฮะของ Honda สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเรามีทำสัญญาถึงบ้านนะเป็นเงินผ่อนนะครับเงินสดเราก็ขายเช่นเดียวกันนะครับก็ทักมาคุยพูดคุยกันได้เลยนะครับก็วันนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ